ครับก็เอา ระดับไปเริ่มแบตบนหรือเปล่าครับแม่ครับ เดี๋ยวดูให้ครับแม่เอามาครับเดี๋ยวดูให้ครับ โอ้ครับแม่ไปชาร์จแบตครับ <laughs> แบตหมดครับไม่มีแล้วครับ ครับ ครับผมโอ้ตอนนี้โอเป็นมะเร็งหายแล้วโอ้ดีใจด้วยครับยายครับสุดยอดมากครับ <laughs> ต่อไปก็เป็นมะเร็งมาหาผมนะยายนะบอกครับ <laughs> จริงไหมเนี่ยยายหายเลยเหรอครับอ๋อเหรอครับ ตอนนั้นนี่ไปตรวจเป็นใช่ไหมครับตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
กี่ปีแล้วครับยายครับ
3-4 ปีที่
อ๋อที่ไปสมุทรสาครใช่ไหมอ๋อมาวันนี้หายแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากครับโอ้โหครับผม เดี๋ยวโรงพยาบาลหมด <laughs> โอ้ได้เลยครับยายครับโอ้ดีใจนะครับยายสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้หาย หายแล้วเนาะไม่ต้องขอแล้วเนาะหายแล้วล่ะ <laughs> หายแล้วครับยายดีใจด้วยครับ ครับผม ฮะ โรคอะไรนะ อะไรนะ ซับจาง โรคซับจางแก้ไม่ได้ก็แก้ได้คือคุณต้องขยันครับ ขอบคุณครับ ครับผมครับผมจ้าแม่ขอบคุณมากครับโอ้กลับหมดแล้วครับเดินทางปลอดภัยนะครับแม่ครับ ครับผมตั๊กแตนไม่เกี่ยวไว้ดูแล้วครับแม่ครับ นะครับ ครับ ครับผมไปแขวนรถ อันนี้ลงคาถาเสร็จแล้วยังครับแม่แขวนบนรถนะครับ นะครับ <laughs> ตั๊กแตนเรายกเราไม่เป็นครับแม่ครับเราไม่เป็นครับ วันนี้ดีใจนะครับที่จะมาร่วมงานวันนี้ครับจริงๆคราวที่แล้วผมก็มา ของที่นี่แหละครับแต่ว่าผมไม่ได้ลองครับ ฝนตกครับแต่วันนี้ก็ตกนะครับเนาะ3 รอบใช่ไหมครับผมนึกว่าในใจวันนี้ผมได้ลองอีกแน่นอนเลย <laughs> เพราะว่าปกติผมอยู่กรุงเทพไม่ตกใช่ไหมครับพอมาถึงปุ๊บตกปุ๊บอาหารนี่ในใจไม่วันนี้สบายแล้ววันนี้ไม่ได้ลอง <laughs> เพราะว่าคราวที่ฮะ ปักตะไคร้เหรอครับแล้วทำไมรอบที่เราไม่ปักตะไคร้เหรอครับ อันนี้แล้วคนที่ปักโอ้ป้าเพชรปักไม่ได้เหรอครับแม่ ใครคนที่ปักตะไคร้เขาต้องคนที่บริสุทธิ์ผุดพอง <laughs> เราไม่มีอดหน้าเวทีไม่มีใครปักได้หมดเลย <laughs> ยกเว้นผมนะผมปักได้อยู่ครับผมปักได้ครับ ครับผม เอาเฮ้ยนี่คือยังไงครับ จริงไหมครับผมยังปักได้อยู่ครับครับ ครับผมครับ ใช่ครับผมต้องปักทุกครั้งครับ เต็ม100ให้110แบบ <laughs> ครับมั่นใจมากครับมั่นใจมากนะครับฮะ เต็มอยู่แล้วครับมั่นใจอยู่แล้วครับนะครับ ผมว่านะต่อไปห้ามปักตะไคร้นะครับนะ เพราะถ้าไม่ปักปุ๊บฟ้าไม่มอง <laughs> นะฟ้าไม่เชื่อครับนะครับว่าโกหกเขานะครับ นะครับ นะครับ อะไรนะทีหลัง แล้วสรุปจะฟังใครก่อนครับเนี่ย ไอคนนี้กินน้ำไอคนนี้ให้ปัก สนุกไปครับนะจนนี้ครับ มีใครอยากขอเพลงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ น้ำมันนะครับแม่มีน้ำมันนะขอลาดตัวสักหน่อยครับตอนนี้ เริ่มมันนะ ฮะ ลองไป โอ้ขอโทษด้วยก็ถึงแม่ไปเปิดยูทูบฟังได้ไหมขอโทษ จริงนะเพลงนี้ผมร้องทุกงานเลยครับแม่แต่ไม่เป็นไรครับ ครับ โอ้ได้นะครับครับได้เลยครับเอาขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวจับให้ครับ จับสลักครับให้มอบให้ครับแม่ครับ อันนี้กี่ท่านครับ โอ้ท่านเดียวนะครับ อ๋อ หมายเลขที่ได้ครับ ได้แก่ แม่
68ใครอ่ะ
ครับผมมันก็ซื้อแหละไม่ก็ซื้อ อันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋อเหรอ โอ้ยแม่ตัวจริงอย่างนี้ไม่ต้องแจกหรอกครับเก็บไว้ อ๋อครับผมโอ้โห ไม่หลอนแน่ไม่อยากไปห่มแล้วเนี่ยตกใจกลางคืนนะครับไม่นะ ครับแม่ขอบคุณครับ ครับแม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ครับผม อันนี้ผ้าเช็ดตัวหรือเปล่าครับแม่ครับเอาผ้าห่มเหรอครับ โอ้ครับผมอย่าไปใช้ผ้าเช็ดตัวน้ำไม่ดีนะครับ โอ้ ขอบคุณครับยินดีครับนะครับ ครับผมแม่อย่าไปเช็ดตัวนะครับแม่ครับ เอาไปผ้าห่มครับผ้าห่มผืนเล็กไปนะครับแม่ต่อไปขอผืนใหญ่กว่านี้นิดนึงครับ นะครับขอใหญ่กว่านี้ครับเอาไปผืนมาตรฐานนะครับอันนี้อีกนิดเดียวก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวแล้วครับเนี่ย
ขายหมดไหมพี่เบอร์
นะครับ อ่ะ
แต่ก็ไม่ขาดทุนนะ
ครับ โอ้ครับผมเวลาไปลุกไกลๆแล้วก็ห่มใช่ไหมครับครับผม อ่ะช่วงนี้ครับผมอยากมอบเพลงนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุข